สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับ channel ของน้องนินอีกแล้วนะคะ น้องนินคนเดิมนะคะ Yanin ฝนมากนะคะ ชื่อ channel แล้วก็มาพบกับแขกรับเชิญของเรานะคะ ที่จะมาร่วมเล่นเกมทายปิดตาทายขนมกันในวันนี้เป็น part ที่ 2 ต่อจากคลิปแรกเลยนะคะชื่ออะไรคะแขกรับเชิญของเรา
ชื่อจูนค่ะ เดี๋ยวจะตั้งช anel ใหม่ ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ
นี่
ว่าใครจะได้เล่นคนแรก
เดี๋ยว
ใครจะได้เป็นคนปิดตาเล่นคนแรกมาไปเฉยกัน
ชื่อเกมนะคะ เดี๋ยว ชื่อเกมคือปิดตาทายขนม
ขนม part ที่2แล้วนะคะสำหรับ channel ของน้องนินนะคะ
ไปชุบกันหนึ่ง
1 2 3เย้แพ้
สองสาม
<laughs> คน
ตาตาตา
ใครแพ้จะเดินปิดตาอย่างนี้
ให้คนดูให้นะ
เราจะมีผู้ช่วยมัดให้นะคะ ชื่อเฟิร์นนะคะแต่เขาไม่ได้ออกกล้องนะคะ
เอาอีกคน ไม่เอาอ่ะ อันนี้มันง่ายเกินไป อยากกินเยอะมาก
โอเค
โอเคเดี๋ยว
เอาอันไหนมาเลยเร็วๆ
เอาอันนี้นะคะ เมื่อกี้อ่ะอัดไปแต่ว่ารถมามันก็เลยอ่ะเสีย
อัดใหม่นะ
นี่แกะแล้วเมื่อกี้จะเอาอันนี้แล้วชื่อเนี่ยค่ะ ชื่อมัน
มันคืออะไร
เอามาเอาอันไหน
จะกินแล้วอ่ะ
อาบักรู้ใช่ปะชื่ออะไรแต่จำชื่อไม่ได้
มันรู้ว่าคืออะไรแต่มันจำชื่อมันไม่ได้ อะไรไอ้บ๊วยฝีที่มันเป็นของสีม่วงๆวะ
ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้สินะ
ไม่ได้คะแนนแน่ๆเลยรอบแรก
ไม่รู้สินะ
มันคืออะไร
แต่ถ้าเขาตูไม่ถูกเราก็ต้องปิดตาค่ะ ผัดกัน
ยอมดีกว่า ชื่ออะไรอ่ะ
พลัมเชื่อม
อ๋อ ลูกพลัมนึกไม่ออก ลูกพลัมเชื่อมนะคะ
นี่นะคะ จะเป็นมันมีหลายรสมากแต่เราแค่รสเดียวนะ
หาไม่ทัน โอเค
มีรสอะไรเนี่ย
เดี๋ยวอ่านให้
อ่ะปิดตาให้หน่อย
อ่านไม่ออกเอาแบบจีน มาติดตามให้
เอ้ย มันไม่เห็นนะคะ
ให้ทานอะไรดีคนเนี้ย ต้องแขกรับเชิญเราต้องโดนอะไรที่พิเศษพิเศษ
อะไรเอ่ย
อันนี้เลย เราจะไม่บอกว่าชื่ออะไร รสนี้โอ้โห แบบสุดยอด
บอกชื่อรถกันเหรอ ไม่บอกชื่อรถได้ปะ
ไม่ต้องก็ได้ แต่ว่ารสชาตินี้บอกเลยว่าอันนี้เด็ดมากสำหรับแขกรับเชิญเราโดยเฉพาะนะคะ
บอก แค่บอกว่าขนมชื่ออะไรได้ปะ
แค่บอกขนม แต่ว่าชื่อขนมน่าจะง่ายนะ บอกรสชาติหน่อยก็น่าจะดีเนาะ ดูสีสิคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ
รสใหม่
สีน่าทานมาก
ไอ้จุดเลยเลย
อยากกินแล้วอ่ะ
หอมด้วย อยากกินเองอ่ะ <laughs> ไม่อยากให้แล้วอ่ะ ชิมอันนึงนะ อร่อยมาก อ่ะคนนี้อาปาก รสอะไรคะ
ไอ้จุดรู้ได้เหรอ
มันคืออะไรคะ
น่าจะขนมขาไก่อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ชื่อมันไม่ได้ชื่อนั้น
ชื่อโลตัสอ่ะ
ขนมโลตัสอะไรอีกมีอีก
โลตัส ไม่รู้ว่าชื่อโลตัสเฉยๆอ่ะ
มีอีกมีอีก ได้ครึ่งคะแนนนะถ้าเกิดว่าตอบไม่ถูก
ขนมขาไก่แล้ว
รสอะไรรสอะไร
เป็นโลตัสเป็น
รสอะไร
รสแซ่บอะไรสักอย่างนี่แหละ อะไรอ่ะ
รสอะไรอะไรอ๋อ นี่นะคะรสมัน
หายใจไม่ออก ยอม รสอะไร
รสแจ่วแซ่บนั่นเอ
โอ้ย
ง
บอกแล้วว่าอะไรแซ่บแซ่บ
นี่ กลิ่นหอมมากไม่ใช่ดมดู หอมมาก
ไอ้ Nin ต้องได้แน่นอนเลย
อ่ะตาเธอ
โอ้ยไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้มั้ง เดี๋ยวคน
ง่ายๆเทเบอร์แบบนี้
ก็เดี๋ยวเราค่อย
อะไรไม่รู้นะ
ไม่รู้ชื่อแน่นอน
ก็เดี๋ยว เราค่อยเอามารีวิวอาจจะมีภาคที่3แต่ก็ต้องดูก่อนนะ
ไอ้นินต้องกินไอ้นี้ให้หมดเลยใช่ไหม
คนละครึ่ง
ต้องดูก่อนนะคะเพราะเราต้องดูก่อนว่าจะมี
อร่อย
part ที่3ไหมนะ เพราะว่าไม่มีอะไรรีวิวนะคะ
มีคนมานะคะ เป็นน้องข้างบ้าน
อีกคนนะคะนี่ชื่อฟองนะคะ <laughs> ก็เหมือนมีคนมาก็เลยมาดู
อย่าเปิดตา ไม่ต้องเปิดสิคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ จะเก็บขึ้นไป
อันนี้ไม่มีคนรู้หรอกค่ะว่าชื่ออะไร ขนาดเปิดตาแล้วก็ยังไม่รู้หรอกว่าชื่ออะไร
ก็เมื่อกี้ไม่เห็นไง กำลังดู
นี่ไม่ออก แกะไม่ออกอ่ะ
ไหนคะเร็วๆค่ะ
ไม่ออกอะค่ะ
มันคืออะไรวะ
มันแน่นหนามากเลยนี่ไง
มันคืออะไรนะ
คนละครึ่ง
โอ้ยอยากกินลูกพลัมอีก <laughs> ติดใจขนมชิ้นแรก ขนมชิ้นที่สองก็น่ากินนะ เมื่อไหร่จะได้คะแนนนี่ไม่มีใครได้นะเลย0-0
อ่ะอ่ะปะ
อะไรอ่ะ
ดูใช่ปะแต่ว่า
อ๋อ
อ๋อ
บอลอูบอลรสคาราเมล เย้ถูกต้องได้1คะแนน คนนี้ก็กินจัง
อร่อย
ถูกบอลอูบอล
เยี่ยม
ดูในโฆษณา กินหมดเลยคนเดียวนะ โอเค สลับกันเราได้1คะแนนแล้ว
ไม่
ยังไม่ได้หรอกคะแนนหนึ่ง
<laughs> อันนี้คนนี้ยังไม่ได้คะแนนเลยแขกรับเชิญเราโอ้โห
อันนี้ได้หนึ่งอ่ะ
เฮ้ย อร่อยมาก
เขาได้1แล้ว ไม่เอา
ไม่เปิดตาทำไม
มันก็รู้ไง ไม่ดีไม่ดี
อะไรนะ
มันยังไงอ่ะ ไม่เอา
เออ
ไม่ดี
จะเอาอะไรกันแน่
ใครเรียกนุ
ใคร
ลุงออนเรียกบ่าวจู
เออ
เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวมานะคะ แหละ
แว่ ยังไม่ได้เอาขนมอะไรให้กิน
เดี๋ยวมานะ คือนี่ให้เรียกออกมา แล้วก็ให้ดูขนมด้วยนะวะเดี๋ยวมา
เดี๋ยวแขกรับเชิญของเรามา สักครู่นะคะ ตอนนี้6 นาที7 นาทีแล้วนะคะ เราจะเอาอะไรให้เขาดี ระหว่างรอให้เราจะกินพลางๆ
ได้แล้วเองนะว่า มันทายหมดแล้ว
น่าจะพอแค่นี้นะคะ เอาเป็นว่าคะแนนนะคะ ได้1-0น้องนินชนะ เย่ เดี๋ยวรอแขกรับเชิญเรามาแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันละ เราจะบ๊ายบายละ <laughs> รอแขกรับเชิญแป๊บนึง กินขนมกันพลางๆนะ อ่ะก็ผู้ช่วยกินไหม ดูข้างในห่อ น่ากินมาก อันนี้ไม่ต้องแปลกใจอยู่ในข้างบ้าน
เดี๋ยว
เป็นวิวที่เราถ่ายได้ดีที่สุด
เดี๋ยวจูตกใจมาขนมหายหมดเลย
ใช่ เดี๋ยวอาจจะมี part ที่3แต่ต้องดูก่อนนะ เพราะว่า รู้สึกว่าเร็วๆนี้ขนมกระดาษจะมาแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมกระดาษด้วย
จริงเหรอเอง วันไหนอะ
ประมาณสัปดาห์หน้า
เองรู้ยังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้านู้น
ก็ไม่รู้ดูก่อน ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดมีเสียงคนอื่นเข้ามาแทรกต้องขออภัยด้วย ยกเว้นเสียงพวกเรากัน3คน อีกคนนึงเขาไม่เข้ากล้อง กินอยู่ เดี๋ยวเรารอแขกรับเชิญแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูไอ้จิ๋วกัน
มีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วย แขกรับเชิญเราช้านิดนึงนะ เพราะว่าติดธุระเมื่อกี้ น่าเสียดาย 1-0 เย่น้องนินชนะนะคะ น้องนินได้1แขกรับเชิญของเราได้0นะ น่าสงสารเนาะ ก็อาจจะเชิญแขกรับเชิญมาอีก แต่เราไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนเดิม หรือว่าคนใหม่นั่นเอง โอเคนะคะ แขกรับเชิญของเรากำลังเดินทางมาค่ะ กำลังมาอยู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกลาร่วมกันนะคะ ผลออกแล้วนะได้1-0 น้องนิน channel น้องนินชนะนะคะ ของคุณนะคะ channel ชื่ออะไรคะ เผื่อจะฝากให้พี่ๆเพื่อนๆติดตามนะคะ
ขอยังไม่บอกนะคะเพราะยังไม่ได้สร้างเลย
ก็ให้สร้าง channel ขึ้นมาก่อนนะคะ โอเคนะคะสำหรับการรีวิวของครั้งนี้นะคะ การเล่นครั้งนี้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม channel ของยานีฟวนมาน้องนินกันเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปที่ 3 นั่นเอง บ๊ายบาย ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะสร้างคลิปที่ 3 ไหม แต่ว่าเราจะมารีวิวอย่างอื่นเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบาย ไหนแขกรับเชิญ
เองก็ดูคลิปเลย
บ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบาย